คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม The Sandbox มินิเกมตัว Alpha นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาตามหาน้องเป็ดครับ Fin a duck นะครับผม เดี๋ยว quest อื่นๆของ Beyond Ink ตอนนี้มีการขยายเวลาไปนะครับผม จากเดิมก็คือตามจริงแล้วนะครับ ก็คือ quest 2มันจะเริ่มแล้วผม แต่ตอนนี้นะครับได้ขยายเวลานะครับ quest 2จะเปิดวันที่ 1 กรกฎาคมเดือนหน้า เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ทำ quest แรกไปทำกันก่อนได้นะครับ สำหรับ quest Beyond Ink ตัวแรกนะครับ ถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ 1 กรกฎาคมส่วน quest ที่2นะครับเลื่อนมาเปิดวันที่ 1 กรกฎาคมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่ 1 กรกฎาคมเรามาเจอกันเนาะทำ quest ที่ 2สำหรับวันนี้ไปทำ quest เป็ดกันก่อนเลยนะครับผมโดยการกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็ดูข้อมูลนะครับ แล้วก็กดทำการ เพเพื่อเข้าเล่นไปหาเป็ด เอาแบบเร็วที่สุดเลยนะ ซึ่งผมเล่นไปแล้วรอบนึงแหละ ผมเล่นไปประมาณชั่วโมงกว่าไอตัวดัม YZ ผมเล่นไปแล้วเล่นผ่านแล้วนะครับ พอดีผมไม่ได้เล่นตอนซีซั่น2เนาะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรไม่สำคัญ ทำนะครับ มีโอกาสได้200 sand นะครับ อย่างน้อยสุดถ้าเกิดทำมาเป็นผู้โชคดี 50 คนก็ได้เงิน ไม่ใช่ quest dungeon นะ อันนี้คือ quest ถ่ายรูปเป็ดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆเลย ไม่ต้องไปดูตัวอื่นเลยก็คือ ไปถึงเป็ดตัวแรกที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ถ่ายรูปแค่นั้นเอง อ่ะมาถึงก็โหลด patch เลยครับ เดี๋ยวขอข้ามตรงนี้ไปก่อนเลย ครับ ดูคลิปนี้ถูกแล้วนะครับ ดันชื่อดันอะไรนะ ดัน YZ ใช่ไหมครับ quest อื่นเราไม่ต้องไปทำนะ เราไปหาเป็ดกันเลยนะครับ เอาละลุยนะครับ เป็ดที่ใกล้ที่สุด ชัดเจน ต้องรออาวุธก่อน กด I ครับใส่อาวุธ แล้วก็ออกมา ทำไมหน้าจอเป็นแบบนี้เนี่ย โอเค กด E ครับ ทีนี้เราก็ขึ้นขอนไม้ไปเลย quest ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งครับ ไม่ต้องไปทำเราไป quest ต่อไปกันเลย ปั๊บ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 โอเคแล้วกดคันโยกครับให้มันอยู่ตรงกลางขอนไม้ครับ ดูขอนไม้อันที่2นะครับ กดให้อยู่ประมาณตรงกลาง อันนี้ไม่ตรงกลางเอาใหม่ ตรงกลางแล้วนะครับ E กระโดดกระโดดจะใส่อาวุธไหมใส่ชุดเกราะไหมถ้าใส่ก็กด E ไปหากล่องสมบัติแล้วก็ใส่ได้เลยครับแล้วก็กด I ในการสวมใส่กด back ออกมา เราแค่จะไปตามหาเป็ดตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับที่ผมเจอนะ ก็เดินตามผมมาแบบนี้นะครับหลบไปหลบไปไม่ต้องไปสนใจนะครับ โอ้ตรงนี้มันจะวิ่งไงวะเนี่ย โอเค คันโยกกะจังหวะดีๆนะครับดูขอนไม้อันแรก ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะได้อยู่ วิธีการนะครับกดชิปแล้วกด W มันจะวิ่งเร็วนะครับ กดชิป W วิ่งเร็วมันจะกระโดดได้ไกลกว่านะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บ หลบหลบหลบ หลบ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  เจอน้องเป็ดเจอแล้วน้องเป็ดที่ใกล้ที่สุดตรงนี้ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว พี่ใจเย็น ก็คือน้องเป็ดที่ใกล้ที่สุดจะอยู่ใกล้ๆกับตัวกุญแจคีย์นี่นะครับเห็นไหม โอเคเท่านี้ครับเราก็เข้าใกล้น้องเป็ดแล้วเราก็ยืนเลยถ่ายรูป กด Q ออกหน่อย quest จะได้ไม่บังนะครับกด T หน่อย แล้วก็เต้นหน่อยครับชึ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 บกด print screen ว้าว ไม่สวยเอาใหม่ เอาเถอะ ปิดไปก่อนไม่สวยเอาใหม่ ย่อโอเค แล้วกด print screen ปึ๊บ เรียบร้อยเสร็จ กด Option O Exit ออกเกม ไงถึงไหม3 นาทีไม่ถึงเนี่ยลุ้น200 Sandbox แล้วนะครับแล้วก็กดปิดไปนะครับผมทีนี้เราก็บอกว่าเอ้ยเราผ่านเรียบร้อยแล้วเราเจอเป็ดแล้ว กด up link นะครับ ปึ๊บ เอาจริงที่เร็วแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับไปเล่นมาไปทำ quest มาเลยแหละ quest ของไอ้ ดัน YZ อ่ะทั้ง quest นะครับจบหมด quest เลยนะครับผมก็คือตอนแรกผมไปลุยมานะเดี๋ยวไปดูรูปแรกนะครับผมไปหามา เนี่ยไปเจอมันเจอเป็ดในป่าเนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็เลยไปถ่ายรูปเอาไว้นะ ถ่าย2รูปได้ไหมอ่ะ เขาบอกว่ารูปเดียวไหมเงื่อนไขเดี๋ยวขอแปลกัน ยิ่งเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยเลย ค้นหาหนึ่งในเป็ดที่ซ่อนอยู่ หนึ่งเดียวก็พออ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปผิดเงื่อนไขเขาอีก ทีนี้เขาให้กดรีทวิตอะไรไหม โอเคเราก็ใส่ retweet the Sandbox Game ไปด้วยแล้วกันนะครับเผื่อไม่ได้ เรียบร้อย Enter เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเควสนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเร็วไหมครับแล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ถ้าผมรู้